รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปตท.พลังงานที่ยั่งยืน
บางครั้งในช่วงชีวิตของคนเรา เมื่อมองย้อนกลับมา แล้วถามกับตัวเองว่า อะไรที่ทำให้เราเข้าใจถึงความหมายของคำว่าแบ่งปัน อะไรที่ทำให้เราเห็นสิ่งเล็กๆ ที่บางคนมองข้าม อะไรที่ทำให้เราเห็นในสิ่งที่หลายคนเพิกเฉย อะไรที่ทำให้เราไม่อยู่นิ่งดูดาย อะไรที่ทำให้วันนั้นเรามีกำลังอย่างไม่มีวันหมด และอะไรที่ทำให้เรายอมเสียสละความสวยงามเพื่อคนอื่น หรือเป็นเพราะบางสิ่งในตัวเรา ที่คอยขับเคลื่อนให้ออกมาเป็นพลัง พลังที่เราทุกคนมี พลังความดีเริ่มที่ตัวเรา ปตท.พลังที่ยั่งยืน
เทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของชุมชนนะครับ แต่ว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ก็ยังคงไม่เปลี่ยนไปจากเดิม การฟ้อนรำนั้นก็เป็นเรื่องของการออกกำลังกาย ก็ทำให้สุขภาพนั้นแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ที่นี่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นกน้อยบินจร นกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำ ลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำ สาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด นกกระยางย่างเดินเดียวมองจ้องหาปลาตัวโกง นั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโข่ง ฝั่งลำประโดงสาวยังค งลอยคอ
นอกเหนือจากมีการออกกำลังกายโดยการเต้นรำวงนะครับโดยการรำวงร่วมกันแล้วก็ยังเป็นการบอกข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพให้กับชาวบ้านนะครับถือว่าเป็นความสนุกสนานแล้วก็ได้ทั้งประโยชน์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพครับได้สุขภาพดีครับ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนะครับเมื่อก่อนนั้นเวลาจะติดต่อสื่อสารนะครับก็ต้องใช้ paper และใช้การเดินทางนะครับซึ่งต้องใช้เวลาและก็เกิดข้อผิดพลาดต่างๆเกิดขึ้นนะครับแต่ด้วยดิจิตอลในปัจจุบันนะครับทำให้การทำงานของอสมกับหมอและกับชาวบ้านนั้นมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพให้เกิดขึ้นกับชุมชนและนี่คือแอปพลิเคชันอสมออนไลน์ AIS นะครับซึ่งเข้ามาตอบโจทย์ให้กับชาวบ้านได้อย่างดีครับเดี๋ยวจะให้พี่นีพาไปดูคนป่วยติดเตียง
ป่วย ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งนี่เป็นคนป่วยที่พี่นีดูแลอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะในละแวกค่ะ
ในละแวกนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตาสุพัฒน์มาศวรรณาค่ะ
สวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีคุณยายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้คุณตาเลยนะ
ตาสุพัฒน์มาศวรรณาค่ะ
คุณตาสุพัฒน์คุณตาสุพัฒน์นี่เป็นอะไรครับ
เป็นแกเป็น เส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ๋อ ครับโอ้นี่
ไปวัดเป็นอะไรค่ะเครื่องมือครบ
มีอุปกรณ์ที่ดูแลเครื่องมือครบเบื้องต้นใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะตาช่างมีอะไรค่ะเบื้องต้นคือถ้าหากว่า เป็นคนไข้ธรรมดาคือให้ชั่งน้ำหนักก่อน
ครับ
ชั่งน้ำหนักแล้วก็ รอบเอว
รอบเอวอ๋อชั่งน้ำหนัก
ถ้ารอบเอวเกินจะถ้าเรามาเยี่ยมตามอาการถ้าหากว่าแกไม่สบายก็แนะนำให้เช็ดตัวเช็ดอะไรเนี่ย
ครับ อ๋ออย่างที่
ค่ะ
คุณยายนี่ก็คือเป็นน้องสาวใช่ไหม
เป็นน้องสาว ค่ะดูแล
อ๋อ แล้วพอหลังจากที่เราเข้ามาเนี่ยเราต้องรายงานเข้าไปในรพสตยังไงบ้างครับเวลาเราไป
ก็
รายงาน
เขียน
อ๋อจะมีฝ่าย
ค่ะ
บันทึกก่อนจ้ะมีคนบันทึกก่อน
นี้เป็นฝ่ายเอาบันทึกก่อน
อาการ
นะครับบันทึก
บันทึกแล้วก็ส่ง
อ๋อบันทึกว่าวันนี้ได้มาตรวจเยี่ยมยังไงบ้างใช่ไหมครับ
จ้ะ อาการเป็นยังไง
ครับ
ความดันปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะ ส่งให้
ส่งให้ทาง
รพสต
ส่งรพสตค่ะ
รพสตอ๋อ
ค่ะ
ถ่ายลงแอป
รพสตที่เป็นหมอที่อยู่รพสตใช่ไหม
ค่ะเป็นเครือข่ายอสม
ใช่ค่ะ
เขาก็จะมันก็จะตรวจดูว่าแต่ละวันเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงว่าอาการเพิ่
อาการถ้าหากว่าไม่สบายก็จะมาบ่อยหน่อยถ้าหากว่าไม่สบายก็จะมาบ่อย
มมากขึ้นหนักขึ้นไหม อ๋อ ครับแอปอสมออนไลน์ของ AIS ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลคนป่วยยังไงบ้างฮะ
ก็มีส่วนมากค่ะ
ที่เรา
มีส่วนมากเลย
เพราะว่า ถ้าส่ง
รายงานได้เร็ว
รายงานอันนี้เราต้องถ่ายลงแอปใช่ไหมครับ
รายงานไป ค่ะถ่ายแล้ว
ค่ะ
ถ่ายลงแอป
ก็ส่งลงไลน์กลุ่มแอปแล้วก็ถ้า ดูคุณหมอดูแล้วถ้าผิดปกติหรืออะไรยังไงก็จะ
หมอก็จะลง
ไลน์มา
ครับ
บางทีก็จะออกมาเองเลย
ให้มาติดตามอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อไลน์มาบอกให้รู้ทันทีเลยว่าตอนนี้เหมือนกับว่าคุณหมอมาตรวจเองแ
ถ้าผิดปกติ ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
ต่ว่าแค่เราเป็นตัวแทนมาถ้าผิดปกติเราก็
หมอก็จะลงมา ค่ะ คือเราดูเบื้องต้นก่อนถ้าหากว่าอาการผิดปกติเราก็
ครับ
เสนอขึ้นไปทางโน้นก็
ครับ
ลงมาหมอก็จะลงมาเองถ้าหากว่ามันอาการ
ครับ แล้วเมื่อก่อนครับก่อนที่จะมีแอปอสมเนอะ
เมื่อก่อนต้องขี่รถไป
อ๋อพอดูเสร็จก็ต้องขี่รถกลับไป
พอเสร็จก็เอา ไอ้เนี่ยขี่รถไปส่ง
บันทึกไปส่ง
อ๋อไปอ๋อบันทึกไปส่งคุณหมออ๋อโหลำบากมากนะ
จ้าบันทึกข้อมูลไปส่ง ลำบาก จ้าตอนนี้มีแอปมีอะไรก็ส่งง่าย
อ๋อส่งง่ายส่งเข้าไป
อยู่ในมือแล้วก็
อ๋อส่งเข้าไปที่รพสตเลยให้หมอคุณหมอดูแล้ววินิจฉัยอาการเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ คุณหมอดูถ้า หากคุณหมอว่าอาการหนักหมอก็จะลงมาดูเอง
ครับครับคุณยายครับ อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย อ๋อเท่ากันครับอุ้ยยังทอกันก็พอแต่โอ้ยแต่แข็งแรงกัน บ่เก็บบ่ไข่ยังดีครับ บ่ค่อยเป็นยังไปวัดไปว่าได้สบาย
ย่ายังแข็งแรงไปหาหญ้าให้งัวได้ควาย
อ๋อ <laughs> อ๋อ <laughs> เป็นกำลังใจให้ครับให้แข็งแรงกลับมาแข็งแรงอีกทีหนึ่งครับ นี่ต้องออกกำลังกายดูๆ <laughs> เป็นกำลังใจให้ออกกำลังกาย ขาก็ต้องขยับยกขาลองยกขาไหวป่ะครับโอ้ยกขาก็ไหวยกขาก็ไหว <laughs> อ๋อ คุณผู้ชมครับเรื่องของสุขภาพนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเราต้องใส่ใจดูแลนะครับอย่างไรก็ตามนะครับด้วยความรวดเร็วด้วยเทคโนโลยีที่เข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันของเรานะครับทำให้การดูแลรักษานั้นมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็คือผลดีของความเจริญทางด้านเทคโนโลยีครับ
แต่ก่อนนะครับเราก็จะใช้เป็นหนังสือประสานงานระหว่างอสมนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องลงไปช่วย ส่งข่าวเองส่งสารเองประมาณนั้นก็จะทำให้เสียเวลาแล้วก็เสียงบประมาณในการจัดซื้อกระดาษซื้ออะไรนะครับแต่พอมี เครื่องมือสื่อสารแล้วก็มีแอปอสม ออนไลน์ที่ AIS เข้ามา ให้ความร่วมมือนะครับก็จะสะดวกขึ้นนะครับในการติดต่อสื่อสารกับอสมในการทำงานเพราะว่า พอเรามีแอปเจ้าหน้าที่รพสต.ก็จะติดต่อทาง ช่องแอปอสมออนไลน์ซึ่งส่งเอกสารข่าวสารไปถึงอสมแต่ละหมู่บ้านได้พร้อมกันนะครับก็ประหยัดเวลา ทำให้เราไม่ต้องใช้ พาหนะไปถึงหมู่บ้านในการส่งสารเนาะแล้วก็อสมเมื่อได้รับข่าวก็สามารถถ่ายกรอกข้อความแล้วก็ถ่ายส่งกลับคืนมาได้อันนี้ก็จะทำให้รวดเร็วขึ้นนะครับการประสานงานเร็วขึ้น นะครับ
ส่วนมาก คืออย่างผมเนี่ยเป็นคนรับข่าวจากคุณหมอโดยตรงจากผอ.โดยตรงมีข่าวสถานการณ์โรคอะไรมั่งสถานการณ์ปัจจุบันไข้เลือดออกระบาดไหมมือเท้าปากระบาดไหมช่วงนี้ถ้ามีโรคอะไรระบาดก็จะดูจากแอปว่า ช่วงนี้มีโรคระบาดแล้วนะผมก็จะประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้านว่าโรคนี้ใกล้ตัวเราแล้วนะให้ช่วยกันนะไข้เลือดออกตอนนี้ประชากรเขาป่วยไปเท่าไหร่แล้วนะครับให้รู้กันเลยในวันนั้นถ้ามีข่าวปุ๊บต้องรู้เลยนะครับจะได้แก้ไขรวดเร็วมากเราจะคิดว่าค่าตอบแทน จะถามว่ามันคุ้มไหมมันไม่คุ้มหรอกแต่ที่เราทำกันอยู่คือเป็นจิตอาสา แต่ก่อนนี้ที่ผมเข้ามาเป็นอสมเนี่ยมันไม่มีค่าป่วยการอะไรพวกนี้นะครับมาด้วยจิตด้วยใจคือเราเห็นประชาชนเดือดร้อนเราจะทำยังไงที่เราจะประสานให้คุณหมอได้เร็วที่สุดขอขอบคุณนะครับทาง AIS นะครับที่มี แอป ของอสมออนไลน์เนี่ยมาให้พวกเราใช้นะครับสามารถ ถือว่าได้เป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับกลุ่มอสมเรานะครับที่สามารถจะว่านำส่งงานต่างๆสะดวกสบายมากขึ้นค่าใช้จ่าย ลดมากนะครับแต่ก่อนนี้ เราใช้รถเครื่องวิ่งนะครับอย่างถ้าเป็นกรรมการของอสมเนี่ยมันก็ต้องช่วยกันทั้งตำบลนะครับแล้วตำบลเราเป็นตำบลใหญ่พอเรามีแอปอสมแล้วส่งงานครั้งเดียวเข้ากลุ่มอสมเลย รู้เรื่องกันหมดครั้งเดียวนะครับก็สามารถจะแก้ไขถ้ามีปัญหาก็แก้ไขก็ได้เลยหรือจะส่งกลับก็ส่งกลับมาได้รวดเร็วนะครับ
เทคโนโลยีดิจิตอลที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันนะครับก็ทำให้ ชาวบ้านหลายๆคนซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่ตามหมู่บ้านนั้นยังไม่มีความรู้ความเข้าใจเทคโนโลยีที่เพียงพอนะครับด้วยเหตุนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ของ AIS นะครับจึงได้มีการพูดคุยกันและก็ได้มีการประชุมหารือร่วมกันเพื่อซักซ้อมถึงความเข้าใจในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันอสมออนไลน์ครับ
คนไข้ที่เป็นระดับหมู่บ้านเนี่ยกี่คน แล้วก็จดบันทึกนะคะว่าอาการเป็นยังไง ดูแลรักษาสุขภาพแล้วดีขึ้นไหมมีเหตุจำเป็นหรือมีอาการทรุดหนักไหมจะต้องตามหมอไหมตามรถพยาบาลไหมอย่างนี้เป็นต้นในแอปพลิเคชันตรงนี้มันช่วยทำให้เขาทำงานได้รวดเร็วขึ้นคือไปดูคนไข้ปุ๊บถ่ายรูปอาการบอกบรรยายเสร็จปรึกษากับทางหมอส่งผ่านแอปหมอให้คำปรึกษามาทันทีก็รวดเร็วทันเหตุการณ์พอดีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือรพสตนำร่องนะครับซึ่งอยู่ที่ภาคอีสานตอนบนนะครับแล้วก็หลังจากที่นำร่องจากรพสตบ้านนาเมืองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับก็จะมีการขยายต่อไปยังรพสตต่างๆนะครับที่ภาคอีสานนะครับซึ่งเชื่อว่ารพสตต่างๆนะครับจะให้ความสนใจอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นประโยชน์และก็ช่วยทำให้การทำงานระหว่างหมอและก็อสมนะครับมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหากว่ามีรพสตหรือว่าอสมหน่วยงานใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะโทรศัพท์หรือว่าติดต่อไปที่ call center 1175 หรือว่าเข้าไปสู่ที่เว็บไซต์ www.osmonline.com ได้ตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะสมัครขอรับใช้บริการนะครับซึ่งทาง AIS นั้นได้มอบให้กับอสมและได้มอบให้กับรพสตทั่วประเทศฟรีนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดครับ คุณผู้ชมครับมาที่เมืองร้อยเอ็ดนะครับพลาดไม่ได้นะก็คือต้องมาดูโอท็อปนะครับซึ่งเป็นของดีของเมืองร้อยเอ็ดวันนี้ผมมาที่อำเภอเสลภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาดูการทำถั่วคั่วทรายนะครับซึ่งถั่วคั่วทรายจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับอันนี้เขาเรียกว่าถั่วคั่วทรายใช่ไหมครับ ทำไมถึงเรียกว่าถั่วคั่วทรายครับ
ก็ใส่ทรายเข้าไป
ใส่ทรายเข้าไป
5 กิโล
5 กิโล
ถั่ว 2 กิโล
แล้วฮะ ถั่ว2 กิโล
ค่ะ
อันนี้เป็นโอท็อปของชาวบ้านที่ร่วมกลุ่มกันทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เกิดขึ้นมาอย่างไรฮะเกิดขึ้นมาจากแรงจูงใจยังไง
เกิดขึ้นมายายตอนนั้นยายเป็นเด็กพี่สาวเขาคั่วไปแล้วก็จับมาคิดเอาตอนเรามีครอบครัวไม่มีอะไรทำ
ครับ
ก็เลยต้องเอาทรายนี่มาใส่กระทะแล้วก็เอาซื้อถั่วกระปิ๊บหนึ่ง40 บาท แต่เดี๋ยวนี้300 บาทแล้วค่ะ
ถั่ว
ค่ะ
ปี๊บหนึ่งเมื่อก่อน40 บาทแต่ตอนนี้ 300 บาทแล้ว
ใช่ ค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าเอามาถั่วเอามาคั่วเอามา
เอามาคั่วมันก็เป็นรายได้ไอ้พิเศษคือเราไม่มีงานทำ
อ๋อ ครับ
ก็ต้องทำถั่วก่อน
ครับ แล้วพอคั่วเสร็จแล้วราคามันเป็นยังไงฮะ
คั่วเสร็จแล้วเราก็ไปทำอัดใส่ถุงอย่างนี้ค่ะ
อ๋ออาจจะถุงแบบนี้สำหรับขาย
ค่ะแล้วก็ส่งตามร้าน
แล้วก็อย่างที่เห็นโอ้พวกพี่ๆคือกลุ่ม
ของชำ ค่ะ เป็นกลุ่มแม่บ้านค่ะ
อ๋อกลุ่มแม่บ้านใช่ไหมครับอันนี้คุณยายอะไรคุณป้าอะไรครับ
คุณป้าสมศรีค่ะ
คุณป้าสมศรีโอ้โหมีแต่ป้าๆทั้งนั้นเลยครับให้ช่วยกันทำอ๋อนี่มาช่วยกันทำใช่ไหมนะ
ค่ะ จ้า
แล้วผัด
อันนี้เป็นกลุ่มกันหมดเลย
คือเริ่มจากแบ่งกลุ่มกันใช่ไหมครับแบ่งกลุ่มกันคนสองคนที่คั่ว
จ้า
แล้วก็ไปผ่านขั้นตอนยังไงฮะ
คั่วเสร็จก็เท
อ๋อคั่วเสร็จก็เท
แล้วก็ไปคั
อ่าฮะ
ดออกไอ้ที่เม็ดมันสวย
อืม
ค่ะกองทรายออก
อ๋อเอาเลือกเอาว่าเม็ดไหนสวย
ค่ะเม็ดไหนสวยเราก็คัดสรรเอา ไอ้เม็ดที่ไม่สวยทำอะไรไม่ค่อยได้เราก็ไปแกะเปียก
อืม ครับเก็บ
เปียกมันก็ออกไปเป็นเม็ดที่เราทำนี่ค่ะ
อืม โอ้
ถ้างั้นมันจะทิ้งไปไม่ได้
ครับ
จะให้คนอื่นกินก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะไม่มีกำไรเลย
อืม
ค่ะก็เลยต้องทำแบบนี้
อ๋อเราคัดเกรดก่อน
ค่ะ
อ๋อคัดเกรดออกมาว่าตัวไหนสวยแล้วก็ใส่ถุงหนึ่ง
ใช่
ถ้าไม่สวยแล้วก็แกะเป็นเม็ดออกมา
แกะเปียกค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ใส่ถุงขายแล้วขายจำหน่ายยังไงครับ
ใช่ จำหน่ายตามร้านของชำค่ะไปตามรถคือมีรถไปส่งให้
ครับ อ่ะ อันนั้นตอนนี้ดูกระบวนการคั่วแล้วต่อไปเป็นยังไงครับเราลองคุณยายลองไล่ให้ดูสิครับต่อไปหลังจากที่คั่วเสร็จแล้ว
ค่ะ คั่วเสร็จแล้วก็เทใส่ตรงนั้นค่ะมีตะแกรง
เทใส่ตรงนั้นเทใส่ตะแกรง
ค่ะแล้วก็ออกไป
อันนี้ใช้เวลาคั่วนานไหมครับ
ไอ้มา 30 นาทีค่ะ
30 นาทีโอ้โห
จ้า หนึ่งปิ๊บก็ได้3 หม้อ
ร้อนไหมครับคุณยายครับเนี่ย
ร้อนทั้งควัน
ร้อน โอ้ทั้งร้อนทั้งควัน
ไฟแล้วก็ร้อนค่ะทุกอย่างก็ลำบากอยู่แต่ก็ต้องทำเพราะว่าเราไม่มีงานทำ
<laughs> โอ้โห ครับอ๋อช่วงที่ไม่มีงานทำแล้วก็มาช่วยกันรวมกลุ่มกันทำ
ใช่ ใช่
ทำไมต้องมาคั่วทรายครับคั่วอย่างอื่นไม่ได้คั่วแกลบคั่วอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะแกบมันจะไหม้
อ๋อ มันจะไม่อร่อย
มันไม่อร่อยมันไม่หอมอันนี้มันหอมด้วย
อ๋อมันจะมีรสชาติอร่อย เหรอ
ถ้าเราคนไปนานๆมันก็หอมด้วย
อ๋อมันได้รสชาติความหอม
ใช่
ของทรายที่ออกมาใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
เขาเป็นธรรมชาติของเขาทุกอย่างเลยค่ะ
อันนี้ยายคิดเองเหรอว่าต้องคั่วทราย
ใช่
อ๋อ
เปลือกมันไม่แตกแล้วทราย
เปียกมันไม่แตกไอ้ไม่ดำด้วยค่ะถ้าเราคนแบบนี้ไม่ดำไม่เปียกมันจะไม่เป็นอะไรเลยเอาไปประกวดเขาบอกคั่วไหมเนี่ยคั่วค่ะ
อืม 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 ครับ อืม อืมดูสิมันก็ไม่ได้คั่วเลยนะ
ที่โรงพยาบาล ใช่
เหมือนกับว่า มันยังไม่เห็นคือถ้าเกิดปกติแล้วเวลาเราเจอถั่วทั่วไปแล้วมันจะมีสีดำๆ
ใช่ ใช่มันจะมีเปียกดำ
เปลือกดำๆ
อันนี้เรา
อันนี้เปลือกเหมือนกับว่า
ถ้าเราคั่วแบบนี้มันก็อย่างนี้แหละมันไม่ดำหรอกค่ะแต่ข้างในมันทานได้อร่อยอยู่มันไม่ดำข้างในมันแตกต่างที่มันกรอบดี
สีขาวเลยใช่ไหม อ่า อ่า อ๋อมันกรอบดี
ค่ะเก็บไว้นาน
อ๋อเวลาอ๋อเวลาเก็บ
1 เดือนยังกินได้
อืม
ค่ะ
คือปกติเวลาเราเอาถั่วลิสงมาเนี่ยมันจะมีกลิ่นหืนๆไหมถ้าไม่ได้มีคั่วมัน
ใช่ ใช่
หรือว่าบางทีมันเน่าใช่ไหม
อันนั้นมันไม่สุกค่ะมันจะมันท้องจะอืดอันนี้กินไม่อืดค่ะ
อ๋อ ครับอ๋ออืม
ไม่อืดเลย ค่ะ
อืม
เทจากกระทะ
อ๋อเทพอเทไปปุ๊บเนี่ยมันทรายมันก็จะไหลลงไปข้างล่างใช่ไหม
เราร่อนทรายออก
อ๋อร่อนทรายเข้าไป
ร่อนทรายออกแล้วก็
โหกว่าจะได้แต่ละครั้งนี่เหนื่อยนะเพราะ
ใช่
ขั้นตอนทำยากพอสมควรเลยนะ
ใช่ แต่เราก็ต้องทำเพราะว่าเราไม่มีอะไรทำค่ะ
อ๋อใช้เวลาว่างใช่ไหมครับใช้เวลาว่าง
ถ้ามันว่างเราก็ไปวันนี้ถั่วหมดแล้วนะก็คั่ว
<laughs> เออ เดี๋ยวกำลังฝัดอยู่กำลังฝัดอยู่ ฝัดเพื่ออะไรครับคุณยายครับ
ทราย คะ
ฝัดไปเพื่ออะไรครับฝัดไปให้มัน
ทรายมันก็ออกหมดที่ตรงนี้มันแตกใช่ไหมคะเรากระแทกมันไปกระแทกมันมามันก็ออกค่ะ
อ๋อให้ทรายมันปลิว อ๋ออ๋อ เหรอฮะ
เนี่ยทรายมันก็ออกไป
ครับอืม
ก็สาดออกไปตัวนี้มันมีตัวแตกด้วยเนี่ย
ครับอืม
ถ้ามันแตกอย่างนี้เราก็สาดไปเรื่อยๆมันก็ออกไปเราไปแกะมันก็มีทรายกินไม่ได้ก็ทิ้งไปอย่างนี้ค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ อืมอ๋อ
อย่างนี้พอหรือยังคะ
โอเคแล้วพอแล้ว
โอเคหรือยังคะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ค่ะ
อืมยังแข็งแรงคุณยายอายุเท่าไหร่ยังแข็งแรงยังปัดได้แบบ
อันนี้เม็ดมัน 68
68โอ้โห
68 ปีแล้วค่ะ
อ่า อันนี้มาสู่การ พอหลังจากที่ปัดเสร็จก็จะมาสู่อันนี้นะครับมาทำอะไรต่อครับตอนนี้
อันนี้เราคัดเสร็จแล้วค่ะค่ะ
เอามาคัด เราใช้ อะไรแกะฮะ
ไม้ค่ะไม้ทำเองค่ะนี่ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เอาไม้แกะ อ้าว เอาละภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
คือปกติเวลาแกะเราก็ต้องใช้มือแกะอย่างนี้ฮะแกะอย่างเงี้ยแกะกิน
ไม่ได้ใช้ค่ะถ้าใช้มือมันก็เก็บค่ะ
อ๋อ
เราต้องใช้
มือเจ็บใช่ไหมเพราะมันร้อนอยู่ยังร้อนอยู่อย่างเงี้ย เออจะใช้ไม้แกะ
ใช่
ไม้มันบีบแก๊กทีเดียวเลยเหรอครับ
ไม้เราก็ทำเองค่ะไม้ไผ่เราก็มีไม่ได้ซื้อ
โอ้ นะ ก็ใช้วิธีตั้ง
แกะอันนี้เลยไปปลูกเลย
นี่พอแตกปุ๊บเราก็แกะลงไปเลย ครับ
นี่แหละ
ทำหลายๆคนนี่ก็สนุกใช่ไหมครับ
ใช่
แล้ว เรา วันวันหนึ่งเราทำเยอะขนาดไหนครับวันวันหนึ่ง
วันหนึ่ง 2 ปิ๊บถึง3 ปิ๊บค่ะ
2 ปิ๊บถึง3 ปิ๊บ
ถ้า4 ปิ๊บนี่ไม่ได้มันมืด
เอามันมืดก่อน
ค่ะ
<laughs> ได้แค่2 ปิ๊บ3 ปิ๊บ
3 ปิ๊บนี่
4 ปิ๊บไม่ได้ละมืด
4 โมง 5 โมง
มันมองไม่เห็นเพราะอายุมากแล้วเลยมองไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> มันมืด มันเมื่อยเลย
พัฒนาชุมชนก็บอกยายว่ายายถั่วยายไปถึงเมืองนอกแล้วนะ เอาแล้วทำไมเหรอเอาไปขายสนามบินแล้วขึ้นเครื่องไปเลย
ลาฮะ <laughs> ออกไปขายที่สนาม
ก็เลยไปเลย
ลา
ใช่ไม่ใช่ยายส่งไปนะ
อ่า
ส่งไปแค่101นะเขาซื้อไปนะพัฒนา
อ่า เขาไปที่สนามบิน
ใช่
พอสนามบินเขาก็ส่งไปเมืองนอกเลยโอ้โห
ใช่สนามบินเขาจะซื้อกินเขาขึ้นเครื่องบินเขาจะซื้ออะไรไปกินแก้เหงาเขาก็ซื้อเอาเลยขึ้นเครื่องบินไปถึงเมืองนอก
แกเหงา ครับ <laughs>
มันไม่ได้เราไม่ได้ส่งไปแล้วยังไงคะเขาซื้อกินตาม
เขาระหว่างทางใช่ไหมระหว่างเหงาไป โอ้แต่กลิ่นหอมนะ
หอม
กลิ่นหอม
ทานดูก่อน
อันนี้เราทำที่เดียวหรือเปล่าที่เดียวในโลกหรือในประเทศไทยหรือเปล่าแบบนี้
ที่เดียว ในอำเภอเส
อ๋อในอำเภอเส
ค่ะ
ผมก็ไม่เห็นที่อื่นนะน่าจะเป็นที่เดียวในโลกในประเทศไทยนะ
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> อืม
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
หอม
อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเอาไม้ใส่แล้วก็เอาไม้มาทำแล้วก็
หอมมากครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ กินแล้วมันกรอบ
เหมือนหีบมันแหละ
กรอบแล้วหอมอร่อย
เหล็กมันไอ้นี่ไม้มันก็ เวลาเราทำมันก็เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะนั่งทำกัน
เอ๊ะปกติเนี่ยเวลาเราทานเยอะๆมันจะท้องมันจะอืดแต่ท้องไม่อืด
ไม่อืดค่ะ ไม่
เพราะอะไรครับ
ก็อันนี้มันสุก
มันสุก
มันได้ที่มัน
อ๋อสุกได้ที่มัน
จ้า
ก็มันดูดทรายดูดออกไปหรือเปล่า
ไอ้ที่เป็นเวลาเรากินดูมันขิวๆเหม็นๆอ่ะอันนั้นมันอืดค่ะ
กลิ่นหืนๆ อ๋อมันจะเป็นกลิ่นหืนๆวันนั้น
จะเป็นท้องอืด
ท้องอืดใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่เป็นค่ะ
โอ้นี่ทำออกมาเสร็จเนี่ยเป็นโอท็อปของชาวบ้านที่นำไปขายใช่ไหมนำไปจำหน่ายแล้วเราจำหน่ายยังไงครับ
จ้า อันนี้20 บาทค่ะ
20 บาท
1 ขีดุกว่า
ถ งละ20 บาท
20 บาท
แล้วก็ส่งไปยัง ร้านค้าโชห่วยต่างๆใช่ไหมครับมีคนมารับยังไงบ้างครับคุณยายครับ
ค่ะ มีมารับที่บ้านก็ใช้ตัวนั้นด้วยตัวนี้ด้วยเขาสั่งอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้เขาสั่งอย่างนั้นก็ทำอย่างนั้นค่ะ
อ๋อใช้ตัวนั้นด้วยตัวนี้ด้วย ทีนี้ก็ยังมี อันนี้เป็นรูปแบบของฝากใช่ไหมครับคุณยายครับ
ใช่
อันนี้เป็นรูปแบบของฝาก
ค่ะ
เอาลองอธิบายให้ฟังครับเดี๋ยวมันมีสีสันเยอะแยะใครเป็นคนออกแบบสีสันให้นะ
ยายใจค่ะ
อ๋อยายใจออกแบบไหนครับยายใจครับ
คนนี้
อ๋อนี่ <laughs> ยายใจนี่ออกแบบเองอ๋อประธานอ๋อเป็นประธานกลุ่ม
ประธานกลุ่มนี้
ครับอ๋อ นี่ออกแบบเอง
ออกแบบแบบนี้และกระถุงแบบนี้หาซื้อที่ร้อยเอ็ดค่อยมีค่ะ
โหที่สวยนะครับ อันนี้ดอกอะไรครับ
และอันนี้ก็สั่งอันนี้เป็นดอกอะไรไม่รู้นะผมรู้แต่ว่ามันสวยดี
อ๋อดอกมันสวยก็เลยเอามา
จ้ะ
ผมนึกว่าดอกถั่วลิสงเป็นแบบนี้ก็ไม่เคยเห็น
ไม่ดอกถั่วลิสงมันน้อยๆค่ะ
<laughs> โอ้นี่สวย
อันนี้พัฒนาชุมชนขอให้เราเป็นตัวนี้ก็เลยเป็นไปก่อน
อ๋อเป็นกลุ่มแปรรูป อ๋ออันนี
อันนี้แกะ
้แกะเรียบร้อยแล้ว
ใช่อันนี้แหละค่ะที่
แล้วห่อแตกต่างกันไหมครับ
เลือกออกมา
แล้วกัน
เรามาแกะตัวนี้ค่ะ
แกะตัวนี้
เปียกมันเราก็เอาไป ทำปุ๋ยนู่น
เปิดไปทำปุ๋ยอ๋อ
ไปทำ
นึกถึงตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเลยครับเนี่ยซื้อ กินแต่ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ก่อนมันเท่าไหร่2 บาท 3 บาทใช่ไหมครับ สมัยก่อนนะ
สมัยก่อนยายทำ10 บาทได้14ถุงแต่เป็นถุงละบาท
ถุงละบาท
สมัยนั้น20
20 กว่าปีมั้งครับตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็ก
ใช่เพราะว่ายายทำแต่เป็นกลุ่มนี้17
ตอนนี้5 บาทแล้ว
ใช่แต่ยายทำคนเดียว8 ปี
โอ้ระบายเอาไว้
ไม่เป็นเลย
เหรอครับ แต่มันหอมนะกลิ่นรสกลิ่นแล้วก็หอม
ถ้าไม่ใส่ทรายมันจะไม่หอม
ถั่วคั่วทรายยายใจไปไกลทั่วโลกเฮ้ ครับขอบคุณคุณยายมากขอบคุณชุม เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าครบถ้วนกระบวนความกันทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของวัฒนธรรมนะครับเราได้ไปที่ภาคอีสานคุณผู้ชมครับเรื่องราวดีๆนะครับยังมีขึ้นอีกมากมายในรายการตามหลักกิโลนะครับสัปดาห์หน้านั้นรายการตามหลักกิโลจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันให้ได้นะครับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วครับลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ใจ จะขายข้าวให้นา ไปขอเธอที่บ้านพ่อตาคงไม่ได้ยินถึงพ่อตาจะเป็น นักเลงโต ที่จะเอานะโม เยี่ยมเลยเนี่ย มาไล่ยิง